สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับ sarathai ค่ะ อีกไม่กี่วันเราก็จะส่งท้ายปีเก่า 2563 และต้อนรับปีใหม่ 2564 หรือปีฉลู ปีวัวกันแล้วนะคะ คลิปนี้เราจึงชวนทุกท่านมาลอดโบสถ์ล้างอาถรรพ์ไหว้พระเสริมสิริมงคลที่วัดนาคปรกกันดีกว่าค่ะ เมื่อเราเลี้ยวเข้ามาในวัดจะพบกับมณฑปหลวงปู่ชูค่ะ บันไดทางขึ้นสองข้าง มีพญานาคตัวใหญ่สีเขียว งดงามพร้อมทั้งสระบัว สวยงามค่ะ ภายในมณฑปจะมีรูปปั้นของหลวงปู่ชู และรูปปั้นเจ้าอาวาสแวะมาสักการะและรับน้ำมนต์ด้วยนะคะ เพราะทางวัดเล่าว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ต่อด้วยกราบหลวงพ่อโตหลวงพ่อใหญ่ที่วิหารหลวงพ่อโต เพื่อโชคลาภและความเจริญที่วัดนาคปรก มีพระพุทธรูปสองพี่น้องที่สร้างในยุครัตนโกสินทร์ ชื่อหลวงพ่อโตผู้พี่และหลวงพ่อเบิ้มผู้น้องค่ะ และจุดไฮไลท์ของที่นี่ที่ใครผู้ใดได้มาเยือนแล้วมากราบไหว้แล้ว ก็ต่างประทับใจกันไปตามๆกันค่ะ ก็คือพามาชมความงดงามของโบสถ์และภายในโบสถ์ได้อัญเชิญพระพุทธรูปปางมารวิชัยสององค์ มาจากเมืองสุโขทัย โดยองค์หนึ่งประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถแห่งนี้ค่ะ ซึ่งภายหลังชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่า หลวงพ่อเจ้าสัว เป็นพระพุทธประธานเก่าแก่จากยุคสุโขทัย มีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเจ้าสัว ในแต่ละวันจะมีคนเดินทางมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะมาขอพรเรื่องความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และการประกอบธุรกิจต่างๆ ดังเจ้าสัวพุกในอดีต หากเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 272 ปีก่อนหน้านี้นะคะ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมัยอยุธยาตอนปลายโน่นล่ะค่ะ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา ในเวลานั้นพื้นที่แห่งนี้มีสภาพเป็นสวนและมีต้นไม้ปกคลุม ชาวบ้านจึงตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดปกตามลักษณะของสิ่งแวดล้อม ต่อมาวัดมีสภาพที่เสื่อมโทรมลงจนมาถึงในสมัยรัชกาลที่3ก็ได้มีเจ้าสัวท่านหนึ่งชื่อว่าเจ้าสัวพุก โล้สำเภามาจากเมืองจีนมาตั้งรกรากและแต่งงานกับภรรยาคนไทยทำมาหากินอยู่ที่ย่านตลาดภูธนบุรีจนมีฐานะร่ำรวย เจ้าสัวพุกเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและชอบช่วยเหลือค้ำจุนคนในละแวกนั้น และก็มีปณิธานที่จะสร้างวัดเพื่อแสดงความกตัญญูในแผ่นดินไทย เจ้าสัวพุกจึงได้ทำการบูรณะ อุโบสถหรือว่าโบสถ์โดยจ้างช่างฝีมือจากเมืองจีนมาเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นเครื่องมงคลจีนและเครื่องไหว้ภายในอุโบสถแห่งนี้ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะเมื่อเราได้กราบขอพรหลวงพ่อเจ้าสัวเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตเดินสำรวจดูความงดงามภายในโบสถ์นิดนึงนะคะเราจะพบว่าทุกด้านในโบสถ์จะปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังศิลปะแบบชาวจีนโบราณพร้อมด้วยภาพของคนจีนที่แต่งกายคล้ายเจ้าสัวคาดว่าจะเป็นการวาดจารึกเพื่อเป็นอนุสรณ์ของผู้บูรณะค่ะชมความงดงามของฐานพระและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระที่เหลืองทองอร่ามพื้นปูด้วยหินอ่อน นี่คือด้านหลังของฐานพระค่ะ ขนลุกไหมคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขหน้าที่การงานสำเร็จสมหวังเงินทองทรัพย์สินไหลมาเทมาผู้คนเมตตาเอ็นดูรักใคร่รวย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 เฮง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 สาธุสาธุสาธุ มาถึงไฮไลท์ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นก็คือกิจกรรมลอดโบสถ์ค่ะลอดโบสถ์ล้างอาถรรพ์มนต์ดำใต้โบสถ์เจ้าสัวที่มีอายุเก่าแก่ถึง272 ปีค่ะวิธีลอดโบสถ์ก็เพียงแค่เดินวน3รอบค่ะใต้อุโบสถตามทางที่วัดจัดเตรียมไว้ให้อะค่ะเดินวนตามเข็มนาฬิกาโดยในขณะที่เราเดินนะคะให้เราตั้งจิตสวดอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และภาวนาขอให้หลุดพ้นจากอาถรรพ์อัปมงคล ถอนคุณไสยมนต์ดำโรคกรรม คำมั่นสัญญา โดยบทสวดและคำภาวนา สามารถอ่านตามเอกสารที่ทางวัดได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ เมื่อลอดโบสถ์เสร็จ ก็น้อมกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้โบสถ์ดังต่อไปนี้ค่ะ พระประธานใต้โบสถ์และพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ที่เรียงรายตามทางเดิน ลูกนิมิตโบราณสมัยอยุธยา ฝังมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ รอยพระพุทธบาทอินเดีย หากผู้ใดได้เดินลอดโบสถ์ กุญไสย มนต์ดำ เสน่หยาแฝด สิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติก่อน ชาตินี้ หรือที่จะตามมา เพื่อที่จะไปชาติหน้าก็จะหลุดไปค่ะ และยังทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นการเสริมความเป็นสิริมงคล หนุนวาสนาบารมี รวมทั้งหน้าที่การงานได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นก็ให้พรมน้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อหนุนวาสนาบารมี ความมั่งคั่ง มั่งมีสีสุขค่ะ นอกจากนี้เจ้าสัวพุก ยังสร้างวิหารค่ะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักให้แก่ภรรยา และขอพระราชทานพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยสุโขทัยมาอีกองค์หนึ่งนะคะ เพื่อมาวางประดิษฐานอยู่ในวิหารเนี่ยค่ะ แล้วก็สร้างพญานาค7เศียรด้วยปูนปั้น ขดกายแผ่พังพาน เหนือเศียรพระค่ะ จึงเป็นที่มาที่เขาเรียกกันว่าวัดนาคปก หรือว่าชื่อวิหารนาคปกนั่นเองค่ะ และเมื่อปีพ.ศ. 2520 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดนาคปกเป็นโบราณสถานนะคะ
สองสาม รูปจาก หนึ่ง
บรรยากาศภายในวิหารนาคปก
โอเคจ้ะ
พร้อมกับเครื่องสักการะค่ะ
ลุกไม่อายุมากแล้ว
ส่วนจิตรกรรมฝาผนังที่เห็นอยู่ด้านหลัง เป็นการเล่าเรื่องราวการเสด็จลงจากดาวดึงส์ค่ะ ส่วนด้านหน้าเป็นการเล่าเรื่องราวของการชนะมารของพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆเดินวนรอบๆพระวิหารนะคะ เพื่อนๆจะพบกับ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ปางนาคปกประจำปีเกิดค่ะ ครบทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ และเป็นที่ตั้งของ บูรพาจารย์ชีวกะโกมารภัจหรือแพทย์ประจำพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ มีคนถามว่าทำไมพระอุโบสถเจ้าสัวจึงมีทางเดินลอดได้ และมีการสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาจริงหรือเปล่านะคะ อุโบสถที่สามารถเดินลอดเพื่อถอนอาถรรพ์ได้นั้นนะคะ ไม่ได้เกิดจากการก่อสร้างตั้งแต่การลงหลักปักฐานค่ะ แต่จะเกิดจากการยกอุโบสถขึ้นเพื่อหนีน้ำท่วมจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ประมาณว่ามีอุโบสถที่สามารถลอดได้ประมาณสัก 20 แห่งนะคะ จากวัดที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 30,000 แห่งในประเทศไทยค่ะ แล้วโบสถ์เจ้าสัวเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ทำการยกโบสถ์ขึ้นมาเพื่อหนีน้ำท่วมอะค่ะ เพราะว่าโบสถ์เดิมเนี่ยมีการทรุดตัวนะคะ พื้นที่ข้างใต้โบสถ์ก็จะเปียกชื้นแฉะนะคะ เจ้าอาวาสท่านก่อนท่านก็เลยตัดสินใจแก้ไขโดยวิธีการยกโบสถ์ขึ้นมา 5 เมตรค่ะ ท่านไม่ได้เลือกใช้วิธีรื้อและก็สร้างใหม่นะคะ เพื่อรักษาเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมโบสถ์แบบท้องเรือสำเภาหรือว่าแบบตกท้องช้างอะค่ะ จากสมัยกรุงศรีอยุธยาที่หาชมได้ยากนะคะ การดำเนินการทั้งหมดใช้เวลาทั้งสิ้น 3 ปีค่ะ และก็อยู่ในภายใต้ความเห็นชอบของกรมศิลปากรนะคะ เพื่อรักษาศิลปะแห่งชาติที่มีอยู่กว่า 272 ปีนี้ไว้ค่ะ ก่อนที่จะดำเนินการยกโบสถ์ในครั้งนั้นนะคะ ช่างได้ขุดเจาะฐานลงไป 2 เมตร ทำให้เกิดใต้ถุนที่เราสามารถเดินลอดผ่านได้เนี่ยละค่ะ อันเป็นที่มาของการเดินลอดโบสถ์เพื่อล้างอาถรรพ์ และก็เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ที่ชาวพุทธศาสนิกชนนิยมมาที่วัดนาคปกกันอย่างไม่ขาดสายอย่างที่เห็นเนี่ยละค่ะ ที่วัดนาคปกนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยังสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะคะ ให้เราไปร่วมปฏิบัติ เราสามารถใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ในการไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ให้ครบ และถ้าหากว่าเรามีเวลามากขึ้น เราก็สามารถไปนั่งสมาธิค่ะ ในวิหารแล้วก็อุโบสถนะคะ โดยจะได้มีความเงียบสงบ โดยเฉพาะวันธรรมดานะคะ คนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ สะดวกดีค่ะ การไหว้พระก็ดี การลอดโบสถ์ก็ดี หรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีนะคะ เป็นเรื่องที่เป็น เป็นมงคลกับชีวิตนะคะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เราหยุดคิดฟุ้งซ่าน ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้กลับมาพิจารณาตนเอง สามารถกำหนดลมหายใจของตัวเอง มีสมาธิปัญญาเนาะ แล้วก็มุ่งตั้งจิตไปสู่เป้าหมาย เมื่อได้มาแล้วก็ขอให้เราทุกคนนะคะ กลับไปดำเนินชีวิตด้วยสติ มุ่งปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ให้อยู่ในศีลห้าให้ได้มากที่สุด ถ้าไม่ได้ก็ต้องพยายามนะคะ เพื่อความสุข ความเจริญของชีวิตและครอบครัวเราเองค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันเสาร์ หากมีโอกาสมีเวลาแวะมาสักครั้ง ก็ถือว่าดีนะคะ